ไม่รูปดีรูปนี้รูปหลุดเลยดิ
เอาก็มีคนหลุดล่ะเฮ็ดมาให้นะ
ฮะ บอดอะไรนะฮะบอดนี่แม่งคือไม่รูปนี่รูปหลุดได้รูปนี่
เละรูปหลุดรูปหลุด
เดี๋ยวได้รูปนี่
เอาก็มันก็ต้องแม่เฮ็ดได้ก่อนหมู่ตัวน้องก็ถือแล้วตัว
หยัง
คุณแม่ได้ก่อนเพื่อนเลย
รูปนี่
เอาก็มันก็ต้องแม่เฮ็ดได้ก่อนหมู่ตัวน้องก็ถือแล้วตัว
หยัง
คุณแม่ได้ก่อนเพื่อนเลย